สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับพวกเราในรายการตะลอนตะลอน
วันนี้นะคะเราจะมาพามาเที่ยวกันที่ไหนคะ
เขาชีจันทร์ค่ะ
ข้างหน้านี้เลยนะคะ
เดินทางให้ดู
สาม
ขอบคุณค่ะตามมาตามมาตามมา พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเราจะพามาดูที่พระพุทธรูปนะคะ ถึงแล้วค่ะ
ด้านหลังค่ะ
เดี๋ยวเราจะพากันมาไหว้พระที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ค่ะโย
คือมือเราไม่
เราก็ได้ดอกไม้มาแล้ว
ใช่เราจะนำมาบูชา
เดี๋ยวเรา ใช่
องค์สมุทรกินของ พระรูปนะคะ
ค่ะ คน เรามาไหนมาไหนอ่ะบอกก่อน โอ้ยน้ำถูกกระเด็นใส่ฉัน น้ำถูกกระเด็นใส่ฉัน เราจะเอาเทียมมาไว้นะคะ มันไม่ได้ว่าเขาอะไรเรา ไม่เป็นอะไรก่อนแล้วก็มาไหว้เหรอ
เหรอวะ
ระวังไม่ถูกไปไหว้ไง มาไหว้พระ
ค่ะ ซึ่งเราจะพูดถึงประวัติของ เขาชีจันทร์กันนะคะ ซึ่งเขาชีจันทร์เนี่ยได้มีการกล่าวขานมากขึ้นนะคะ ก็เพราะได้มีการสร้างพระพุทธรูปแกะสลักนะคะ ที่มีลักษณะพระพุทธรูปฉายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ซึ่งพระพุทธรูปสร้างนะคะ จะมีความสูงถึง
สองร้อยเก้า เมตรนะคะ แล้วก็
และ
หน้าตักเนี่ยของ
กว้าง
พระพุทธรูปเนี่ยกว้าง เจ็ดสิบ เมตรค่ะ
เปียกเลย เราจะไปดูพระพุทธรูปของจริงนะคะ
นี่นะคะเราจะพาขึ้นเป็นทางขึ้นนะคะเพื่อจะได้เห็นพระพุทธรูปได้ใกล้ชิดขึ้นค่ะตามมาเลยค่ะ นี่ก็ถึงใกล้จะถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ
แล้วนะคะ ที่ที่เราจะไป
ค่ะตามมาเลยค่ะ
ไปก่อนที่อย่าง เราก็อย่าง อย่าง อย่างอย่าง ค่ะนี่ก็
เป็นประวัติความเป็นมานะคะของพระพุทธมหาวชิระอุตตโมภาศาสดาค่ะ
ตังค์ไม่ใช่ตังค์ตัวเองเนี่ยจริง
เฮ้ยมันจะตกกันเลย
ค่ะนี่ค่ะเราจะมาร่วมกันทำบุญนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าไง
ต่อด้วยกัน
บำรุงรักษา และค่ากระแสไฟฟ้านะคะ ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ท่องเที่ยวและทำบุญกันอย่างอิ่มอกอิ่มใจนะคะ
ค่ะ ซึ่งใครที่จะมาเออเขาชีจันทร์นี้นะคะ เวลาเปิดของเขาก็คือ แปดนาฬิกานะคะ ส่วนเวลาปิดก็คือ หกโมงเย็นนั่นเองนะคะสำหรับมานี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยค่ะ แล้วแต่กำลังศรัทธาของแต่ละคนนะคะ ที่จะมาร่วมกันทำบุญค่ะ
และวันนี้ เราก็ต้องขอลา ไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วมาพบกับพวกเราใหม่ในรายการตะลอนตะลอน
ตลาดตลาด ขอบคุณค่ะ แดดร้อนมากเลย